โอ้โห อ้วน อ้วนเอ้ย แม่ใส่ยาที่หัวให้แล้วนี่ ใส่ยาที่หน้าโครงบ้านเลยนะ คลองบ้านลังเลยนะ ชอบ อือหือนอนสบาย ไม่ให้คนอื่นเขาเข้าเลยเหรอนั่น ดูหน้าผากสิแม่ทาเบตาดีนให้นั่น หายหล่อแล้ว หมดรอกันเลย ฮะ หมดรอเลย ชอบไปกวนพ่อเขาอ่ะหืมพ่อเขาก็งับเอาสิลูก ฮะอ้วน เออ นอนไปนอนไป อืม ใช่ใครอยู่ในนี้ครับ ใครอยู่ในนี้ครับ เออ ใครอยู่ในนี้ครับ โอ้โห แม่ทำรัง แม่ทำบ้านแมวให้นะ ทำจากกระดาษลังนะคะ โอ้โห น้องชอบ จ้าเอ จ้าเอ พารวยชอบ พารวยชอบ โอ้โห ชอบ โอ้ พารวย พารวยออกมาจากบ้านลังแล้วเหรอลูกเหรอ โอ้โห ออกมาแล้ว โม โม โอ้ หนูกินข้าวไปแล้ว มองหน้าแม่ทำไมอ่ะ หนูกินข้าวไปแล้ว โอ้ พารวย พารวย วันนี้ร้อนมากเลยนะลูกเนาะ วันนี้ร้อนมากเลย อยากให้ฝนตกเนาะ พารวยอยากให้ฝนตกค่ะแม่ อืม อ้วน อ้วนก็ร้อนครับ อ้วนก็ร้อนครับ ไหนให้แม่ดูหน้าสิ แผลใกล้หายยังมาดูสิ โอ้ แม่ใส่ยาเอาเดินหนีเลยนะ เดินหนีเลยนะ แม่ผมร้อนครับ ไม่มีอารมณ์ อืม ไปหาของกินดีกว่าใช่ไหม ไปหาของกินดีกว่าใช่ไหมครับ อืม อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย